ตอนนี้
ตอนนี้สนามบินนราธิวาสมีพี่สุปโดมารับนะครับ รถ Land Rover แบบ ทรหดมากคันนี้ ดูทรงแล้ว ไปเรื่อยเดินทางกันต่อ ไปสู่saiburi ไกลไหมครับสุปโด
ประมาณ30 โล
โลโอ้จิ๊บจิ๊บ
จิบ ไปทางทะเลได้เลย
ตอนนี้ พี่สุภาโดมาพามาเขาเรียกว่า เป็นชายหาดคล้ายๆชายหาดส่วนตัวแต่แคนี่จะเป็นชื่อหาดอีกที่หนึ่งของที่saiburi นี้เหมือนกับว่าตรงนั้นจะมี ร้านค้าเยอะแต่เราไม่ชอบ เราชอบที่เงียบๆอ๋อส่วนตัวเรามานั่งชมทิวทัศน์บรรยากาศดูหินนั่นเป็นเริ่มเลย
เงียบเงียบ
เบลเลอร์เลย
วันนี้จะเนรมิต อุปกรณ์
ไม้พวกนี้
สปอตสเก็ตจากไม้พวกนี้
ให้เป็น ที่เล่นสเก็ต
มันจะ
แบบ
เป็นไง เสร็จ
เป็น step แล้วมีตัวเนินรับนิดนึงเป็น blank รับ แล้วก็ วิ่งทางวิ่งรันเวย์วิ่งมาจากแรงส่งที่เราโดดเตะมาแล้วก็โดดออกนอกฟุตบาท
โอเคเดี๋ยว
ดู
ดูไม้
จากตรงนี้จะกลายเป็นอะไรดูกัน
ชิวชิบหาย
เสียงมัน อยู่ดีๆคงเห็นว่าเราร้อนอะ แบบฝนมาเฉย
มาแล้วปาด
ตอนนี้เป็นค่ำคืนระหว่างการเซตงานเราได้รีแลกซ์ผ่อนคลายกันแต่วันนี้หนักมาก ตัดไม้เลื่อยไม้ไล่แกะล่าแพะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มของซูปาโดนะครับ
ที่ไปเอง
เป็นบ้านของซูปาโดแล้วทำเป็นฟาร์มเป็นไร่ที่ประมาณปลูกถั่วปลูกมันปลูกอะไรโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยสงบเงียบดีไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบ น่าทึกขวัญเลยอย่างที่ใครหลายๆคนเห็น สำหรับในข่าวนะครับพอเรามาอยู่ได้อยู่จริงๆสัมผัสจริงๆเมืองนี้สงบมาก น่าอยู่ เอ๊ะยังไง
เหลือเกิน
น้ำมันหมด
เติมฮะ
ทำไมเติมแฟนต้าล่ะ
มัน พวกนี้มันต้อง
ใช้ได้นะ
มีแก๊สนิดนึงไงมันชอบแก๊ส ได้สปอนเซอร์แล้ว
กับเมื่อวานฝนตกไปทาสีสีไม่แห้ง แล้ววันนี้วันงานแล้วต้องมาทาใหม่
ทาสี ทาไง
ทาอย่างนี้แหบแหบแหบ
ทาลง
แหบแหบแหบ
ทาซ้ายขวา
แหบแหบ
ขึ้นลงรัวๆทาโดยความเร็วสูง
พอแล้วโอ้ย
นี่ไม้มาแล้วใครบอกจะเอาไม้สองท่อน
saiburi Exhibition ครั้งที่2ตอนนี้พวกเราชาวสเก็ตบอร์ด ได้มา camping ตรงนี้มีปิ้งย่าง กางเต็นท์นอนกันในบริเวณจัดงาน รู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนแบบครอบครัว ที่นี่คือ saiburi ไม่ใช่บราซิลเหมือนที่เพชรบอก นี่มันคือ saiburi ไม่มีความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น แต่ขาดอย่างเดียว ร้านปิดหมดแล้ว
ตรงนู้นนิดๆหน่อยๆได้
นี่มัน saiburi
บนเส้นทางที่กว้างแสนไกล ที่ผ่านเรื่องราวมากมายที่หลายใจมันเย็นชา
สวัสดีครับ เพชรเพชรเพชรเอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ออลี่โนสตอแก๊ป เอาเหลืออีก5 นาที หนึ่งสองไป ชื่อโจเซฟครับ
โชว์ไปที่
สวัสดีครับผมโอ๊ตครับอภิวัตเรืองแสงสีเสียงสดใสสวยงาม
เอ้ย
ได้
ทำรายการ
นี่เล่นดัมมี่หรืออะไรเนี่ย
เสื้อกูเลยเสื้อกูเลย
อันนี้บินมาจากกรุงเทพมางั้นก็ปัตตานีนี่
โอ๊ย
มาไฟโดยเฉพาะ
ผมคนสุพรรณนี่
สุพรรณนี่
3 2 1เริ่มฮะ
เอ้ย
ไม่ไหว
2 ใน 3 2 ใน
2 ใน 3
สวิตช์ได้ไหมสวิตช์ได้ไหม
เย้มีสวิตช์ด้วย
3
ย้ำเลยเหรอ
ย้ำย้ำย้ำ
แม่งแพ้เลย
ย้ำย้ำ
เฮ้ยเฮียปลาไหมมั้ง
เฮ้ยยัง
ขวาซ้ายขวา
สวิตช์สวิตช์
ซ้ายขวาดิ
ยกสองครับยกสอง
3 2 1เริ่ม
สวิตช์สวิตช์
เฮ้ยเจ๊เฮ้ยเจ๊เจ๊
เอ้ย
เฮ้ย
ชัยโยชัยโย
มีบทขยี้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 
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไม่ไหวจริง
ดูหน้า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 
เอ้ยสวิตช์สวิตช์เอ้ยมามาเจ็ดมามามา
เอ้ยไปว่ะเอ้ยมาว่ะ
ไม่จบเลย
เอ้ยมาว่ะไป
เอ้ย
ไปนอนกัน
ยัง
ตี 2 กว่า
ไปแล้ว
โอ้ยยอม
The winner is
Lady
โจเซฟ หน้าไม่อายด้วย
สายบันเทิงนี่หว่า
เดี๋ยววันนี้เรามาแคมปิ้งกันฮะ saiburi วันที่2กัน
มึงอยู่นี่มันจะ7วันเลยสัตว์
ไม่วันที่2จากการแข่ง โกโก้ฮะ
กลายเป็นโค้
สมัยตุ้นน้องกันนี่
อันนี้บูบู
อันนี้เบียร์ไงเรียนต่อเรียนต่อ
โอ้ เฮ้ย
ครับ
ไอ้ด้าหลับ
ไม่ลา
King of the Gap วันนี้ด้วย
คิงเรา
โจ๊ะโจ๊ะเป็นคิงโจ๊ะ
ผู้แพ้เมื่อกี้ครับผม
เดี๋ยวซัมเมอร์แมน เดี๋ยวปัตตานี
สวัสดีครับ
จนมีจนครับ
มาร์เกอร์
อ้าวแล้วเฮียนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแม่กูยังไม่รู้เลยกูเป็นใคร
สองทีไม่เคย
ครั้งแรกในชีวิตผมเลยแบ ผมพูดจริง
เฮ้ยปักยิวอันก็ไม่เอาศพนี่กูพิทักษ์แบบนี้เดือดแต่ตัวคนเหรอแพ้แม่ อเมริกันเนาะ
Yeah, I know American this is Brazil.
Yeah, Brazil.
Brazil. You know ดวนนี่เวลา นอดีฮิวอย่างงี้
Brazilian man
Brazilian man, you know Brazilian
ไม่ถามจริงทำอะไรกันแน่เนี่ย
บรรยากาศกับเวียนปังหลายรอบแล้ว
ขึ้นที่อะไรกินไป
สุ่มมั่งดิตัดถ่ายอยู่นั่นนะ รู้เรื่อง
นี่พวกมึงจะไปไหน
แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับงานแข่งเดอะดาลูบัน saiburi นะครับ ที่ซูปาโดเป็นผู้จัดหนึ่งทีมงานที่บูอยู่นู่น เย้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่ดอนเมืองตอนนี้เราอยู่นราธิวาสนะสนามบินนราธิวาสระหว่างรอเครื่องก็จิบโค้กจิบจิ้มเพลินๆเพลินๆไปแล้วก็ เลยสาวแถวนี้แต่ไม่รู้ว่าใครสวยไม่สวย มองไปมองมา งานนี้เป็นไงบ้างครับคุณป้า
ดีมากเลยเหมือน
happy ครับ
happy มาก
มี camping กางเต็นท์ ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็
ย่าง
เด็ดๆเลย King of Gap นี่โหดเดือดกันทุกคน ถ้าใครไม่ได้มางานนี้ถือว่าพลาด
มึงพลาด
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 พลาดอย่างแรง
เพราะว่าเราอยู่กันแบบอบอุ่นแบบครอบครัว นะฮะ
ใช่พี่แม่งใช่เลย
พลาดจริงใครไม่มาบอกเลยโคตรมันจ้าด
ภาษาเมืองอะ คือมันเต็งอะไรกันมาดู
ใครเขาทำ โอเคมันโคตรชิล